หน้าที่ของเราเนี่ยคือเราจะทำยังไงให้ไปขยายความฝันของคนอื่น ให้มันสื่อสารออกมาให้คนดูเขาดูแล้วเข้าใจ เกิดความประทับใจคนดูกลับไปนอนฝันต่ออะไรอย่างเงี้ย
ความแตกต่างความสวยงามนะครับ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชัน อันนี้คือ 3 สิ่ง basic เลยนะครับ กว้างยาวสูงให้ได้ต้องตามขนาด แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่จะต้องคำนึงครับ
เชิญส่งผลงาน Production Design สำหรับคอนเสิร์ตเข้ามาประกวดในหัวข้อ Dreamscape โลกจินตนาการที่ถ่ายทอดให้ออกมาให้เป็นจริง หัวข้อในการประกวด Stage Design Lighting Design Motion Graphic เกณฑ์การให้คะแนน Concept and Creativity เริ่มจากความคิดสร้างสรรค์ไอเดียที่โดดเด่น และการตีความโจทย์ได้อย่างน่าสนใจ พร้อมความสอดคล้องกับคอนเซปต์ Dreamscape Production Design and Implementation การออกแบบให้ใช้งานได้จริง ในพื้นที่ 12 คูณ 18 เมตร สัดส่วนและองค์ประกอบ Stage Lighting Motion Graphic ต้องสมดุลและพร้อมต่อยอดในเชิง Production Communication and Presentation สุดท้ายคือการเล่าไอเดียให้เข้าใจผ่านคลิปวิดีโอหรือ Presentation ที่ชัดเจน ชิงเงินรางวัล รวมมูลค่ากว่า 40,000 บาท
อยากเห็น Production and Lighting Designer รุ่นใหม่ทำงานถูกต้อง
งานของเราเนี่ยเป็นงาน support ความฝันให้คนอื่นทั้งสิ้น